สวัสดีนะครับพี่น้องชาวตำบลอุ่มเหม้าเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับ พื้นที่กักตัวสำหรับตำบลอุ่มเหม้าของเฮานะครับ เจ้าหน้าที่เขาดูแลความปลอดภัยนะครับมีอบต มีอสมครับทุกมื้อคอยรอรับพี่น้องเฮาเดินทางกลับบ้านนะครับ บ่ต้องห่วงว่าบ่มีที่พัก นะครับตำบลเฮาเตรียมพร้อมรองรับพี่น้องเฮากลับบ้านนะครับเมื่อนี้ก็ได้มาเยี่ยมนะครับเยี่ยมจุดกักตัวของตำบลอุ่มเหม้าของเฮานะครับนี่คือจุดลงทะเบียนรับ พี่น้องเขาที่เดินทางกลับบ้านนะครับก็มีอสมเฮามีอบตมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมาให้การดูแลความปลอดภัยก็ เข้มแข็งนะครับขอให้ดูแลพี่น้องจะไปส่งข้าว พี่น้องผู้กักตัวในพื้นที่ ของตำบลอุ่มเหม้านะครับที่จัดที่ให้สำหรับที่กักตัวผู้เดินจาก ทางจากพื้นที่เสี่ยงมาที่ตำบลนะครับ ไม่ได้ออกกระบอกนี้กี่วัน
อีก2 วัน
อีก2 มื้อ
ซักผ้า
อ้าว
กินสมแล้ว
นี่ก็อีก3 วัน จะได้กลับแม่นบอก
3 วันหนีอีก3 วันจ้า
นี่ รักษากติกา จังหวัดสบายนะครับ
เอาน้ำข้าวเลย
อันนี้บอก
ครับผมอันนี้มีเด็กครับนายก
มีเด็ก
เฮ้ยอยู่นี่หรือเปล่าหรือหลังโน้น รวมโน่นเลย ตกใจเลย สองคนตกใจเลยลูก
โอ้บรรยากาศดีบรรยากาศดี โอ้ครับครับครับบรรยากาศ
มาเลย
อยู่สบายกันดีบ่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เด็กนะครับ
อยู่เป็นครอบครัว โอ้เอา ฝันดีอยู่เนาะฝันดีอยู่เนาะ
ไม่เล่น
มีเด็ก2 คน
น้ำห้า ครับ
รวมแล้วก็เป็น5
ขวบ
อ๋อครับผม
ครึ่งครับนายก
เอาสักหน่อยก็ได้ออกครับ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 
พักก่อนพักก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องโอ้เก่งเก่งเก่ง สวัสดีครับจักมือแล้ว8แล้วเนาะนับวันลงวันลงคืนนะ
อีก6 วัน
อีก6 วันก็ได้ออก ครับครับครับ
เจ้ามาอบรมมัน ทั้งไปห้างเจ้าหน้าที่ของวัด
ตอนนี้กำลังเข้ามาถึงโรงพยาบาลธาตุพนมนะครับ เพื่อมารับคนป่วย ที่มารักษาตัว กลับไปกักตัวรักษาต่อที่บ้านนะครับ ตอนนี้
จุเลย
ตอนนี้ก็รอคนป่วย ขึ้นมารถนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเดินทาง นำผู้รักษาตัว จากโควิดกลับบ้านนะครับ
ถามเพิ่งมาซื้อดอก ปกติคือเก่าแล้ว
แต่การตัวมันทอดมือมันก็ธรรมดาคนแต่อาการปกติบ่ได้มีหยัง
แต่หมอเขาตรวจว่าเขาไข่เนาะ
มันมือที่แรกที่ไปหาหมอนะเฮาไปเองเฮาไข่เฮาน่ะไข่เราไปเองมันนี่นะ มือแรกนะ ที่ว่าตรวจพบนะแต่เดี๋ยวนี้ก็ปกติ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาการไข่นะไข่แห้งอยู่บ่หรือแนวใดไข่ปกติ
ปวดหัวเลยมือนี่นะซุบเข้าไปในผมนี่นั่นคือหมอหนึ่งโพดนี่นะ
โอ้ อาการนะน่าถามอาการ ถามอาการคนป่วยโควิด
ชวนกันไปเพิ่นก็ว่าคอยก็เมื่อยไปเพิ่นไปไถนาอยู่เบิดมือไปทางนี้นะเอาคันเมื่อยก็ไปหาหมอนี่แหละไปนะ
อันป้าเพศนะพระเจ้าแล้วเราโทษเยี่ยมเราเด้อเรามีสมบัติ
จะนี่อะไรไปไม่ได้ถ้าเขานะ
มีโทรเอาโทรเอา
ยังอีกบางหกมือยังพอได้
โทรเอาเพราะว่า
อดเอาเด้ออดเอาเด้อ
บ่ได้ไปเสนะเฮาบ่ได้ยากเขาคิดเฮาก็สั่ง
แม่
สั่งในโทรศัพท์เขาก็ส่ง
แม่ได้สาว
นายกอบต ทุกคนนั่นแหละมีหลายคน ผู้ใดหายป่วยน่ะ
ไปกู้เขาว่าไปกู้ยาขอขาวนะ
เขาอยากไปเขาอยากไปเขามันหายแล้วมันผ่าน14 มื้อแล้ว
เพิ่นว่า
กักตัวพุ่นแล้วแล้วฮะ ออกจากโรงพยาบาลกักตัวอยู่รีสอร์ท15 มื้อซ้ำผมมัน14ทั้งนั้นก็บ่อยากให้มา อยู่ต่อเลยบ่ได้บ่เพราะว่า
ไปทุกคนน่ะนะแต่คนเขาไป เอากักโต
ไอ้พี่นิว
ลูกนี่แหละเอามานี่ก็ได้ลูก
โอ้
ตู้นั้นยังมาไม่ทอดนะ
มานี่
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นมาเยี่ยมพอดีอ่ะ
อสมก็มารออยู่ทางหลังเนาะ
เพิ่นกำลัง
ครับผม ครับผม ให้กำลังใจกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านนายก อันนี้ อสม.
ช่วงกักตัว
เป็นยังไงกลับบ้านแล้วนะ อาการปกติ ไม่มี
ใจนำ
อาตู้มาคนเดียว ลูกบ่ ลูก
ลูก